วันนี้นะครับพามาดูงานหล่อสระว่ายน้ำนะครับ ซึ่ง ลูกนี้นะครับเพิ่งจะแกะแบบได้ไม่นานนะครับ เรามาดูความหนาของสระว่ายน้ำกันนะฮะว่าสระว่ายน้ำเนี่ย หนาขนาดไหนและทำไมถึงจุน้ำได้และน้ำไม่ซึม อันนี้นะครับความหนาเนี่ยอยู่ประมาณที่ 20 เซนนะครับ คอนกรีตที่ใช้เนี่ยคอนกรีต strength ประมาณ 240 แล้วก็ผสมน้ำยากันซึมนะครับ เห็นไหมฮะความหนาจะเยอะมาก แล้วก็ ตัวนี้ เป็นแค่แบบภายนอกนะฮะไม่ได้มีความ ไม่ได้สร้างความแข็งแกร่งอะไรนะฮะแต่ว่าตัวที่สร้างความแข็งแรงก็คือคอนกรีตนี้ ที่หนา 20 เซนและสังเกตท่อนี้นะครับ ท่อนี้คือท่อที่ระวางระบบเพื่อจะดูดน้ำในสระกลับไปฟอกที่เครื่องฟอกน้ำเป็นเครื่องบำบัดนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะ ปล่อยกลับมาสู่สระให้เป็นน้ำสะอาดเนี่ยเขาจะเติมเกลือเติมคลอรีนนะฮะ แล้วก็เห็นเหล็กนี้ไหมครับ สระว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นโครงสร้างเหล็กถึง2ชั้น แล้วก็ผูกกันทีๆประมาณสัก 15 เซนนะครับ เพราะฉะนั้นสระว่ายน้ำ จึงใช้เหล็กเยอะมาก สระขนาดนี้เนี่ยใช้เหล็กประมาณ อันนี้ขนาด 3.5 คูณ 6.5 ใช้เหล็กประมาณ 120 เซนนะฮะ ซึ่งใช้เหล็กเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นความแข็งของสระเนี่ยจึงมีเหล็กเป็นส่วนประกอบ แล้วก็มีคอนกรีตที่ผสมน้ำยากันซึมนะฮะ เป็นคอนกรีตพิเศษนะครับ ผสมน้ำยากันซึม เพราะฉะนั้นจึงมั่นใจได้ว่าสระว่ายน้ำเนี่ย จะไม่รั่วนะฮะ เพราะฉะนั้นการหล่อสระว่ายน้ำเนี่ยจึงใช้กรรมวิธีที่พิเศษกว่าการสร้างบ้าน หมายถึงการสร้างผนังบ้านนะฮะ คอนกรีตใช้คนละประเภทกันเนาะ พอหล่อเสร็จนี่ยังไม่สวยนะฮะ ยังใช้งานไม่ได้ อันนี้คืองานหล่อโครงสร้างให้แข็งแรงเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องมาปูกระเบื้องนะครับ ทีนี้เราจะต้องมาดูว่า ก่อนจะปูกระเบื้องเนี่ยเนื่องจากสระเนี่ยมันยังไม่เรียบ เราจะต้องมาฉาบสระเพื่อให้มันได้รูป ที่เหมาะกับการปูกระเบื้องก่อนนะครับ แล้วก็ กระเบื้องปิดผิวสำหรับสระว่ายน้ำเนี่ย เป็นตัวที่จะบ่งบอกว่าสระหรูหราหรือไม่หรูหรานะฮะกระเบื้องที่ใช้สำหรับ ปิดผิวสระว่ายน้ำเนี่ยมีหลายประเภท ทีนี้มีตั้งแต่เกรดละ300กว่าบาท800ถึง 2,000 นะฮะหลากหลายวัสดุปิดผิวหลากหลายกระเบื้องหลายแบบนะครับ แต่กระเบื้องที่เหมาะสำหรับเอามาทำสระว่ายน้ำเนี่ยมันจะมีความเฉพาะของตัวมันเองนะฮะเนื้อส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อที่แน่นๆก็คือเนื้อพอสเลนเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าสระว่ายน้ำเนี่ยเวลาที่มันอยู่ใต้น้ำเนี่ยมันจะแช่น้ำเกลือน้ำเค็มเป็นเวลาหลายปีนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเลือกกระเบื้องจึงพยายามเลือกกระเบื้องมาปูสระว่ายน้ำเนี่ยเป็นกระเบื้องเฉพาะของเขาเองนะฮะเพราะเนื้อของเขาเนี่ยจะเนื้อแน่นน้ำจะไม่ซึมนะฮะบางครั้งนะครับเราเลือกกระเบื้องสระว่ายน้ำเราเลือกกระเบื้องเพื่อมาปูสระเนี่ย ถ้าเราพลิกแผ่นกระเบื้องขึ้นเนี่ยเป็นเนื้อสีแดงๆอย่างเงี้ยนะฮะเป็นเนื้อดินเผาซึ่งนานๆไปเนี่ยมันจะร่อนนะฮะเพราะว่าเนื้อดินเผาจะมีความโปร่งและจะค่อยๆดูดซึมน้ำเพราะฉะนั้นเนื้อที่เป็นกระเบื้องเนื้อสีแดงๆไม่ควรเอามาปูสระว่ายน้ำนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ปูนกาวสำหรับปูสระว่ายน้ำจะต้องเป็นของสระว่ายน้ำโดยเฉพาะนะฮะไม่ว่าจะเป็นจระเข้แดงก็ได้ เวเบอร์อะไรก็ได้ที่เขาเขียนไว้สำหรับสระว่ายน้ำนะฮะต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าการยึดเกาะจะสูง อย่าลืมว่าสระว่ายน้ำของเราเนี่ยมันจะแช่อยู่ใน น้ำซึ่งเป็นน้ำเกลือน้ำคลอรีนอะไรเงี้ยเป็นเวลาหลายปีเพราะฉะนั้นเนี่ยปูนกาวต้องดีและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือยาแนวนะฮะยาแนวจะต้องเป็นยาแนวสำหรับสระว่ายน้ำโดยเฉพาะ เพราะว่าเขาจะออกแบบมาเพื่อให้แช่อยู่ในน้ำเค็มและน้ำที่มีคลอรีนเพราะฉะนั้นยาแนวสำหรับสระว่ายน้ำจึงเป็นยาแนวพิเศษนะฮะเราจะเลือกใช้ยาแนวเป็นถุงๆตามปกติไม่ได้นะฮะประมาณ 1-2 เดือนมันก็จะร่อนเราก็จะต้องเสียเวลาที่จะมายาแนวใหม่เนาะ อันนี้นะฮะคือความรู้เรื่องสระว่ายน้ำสำหรับใคร นะฮะที่สนใจจะทำบ้านขายแบบมีสระว่ายน้ำนะครับก็นี่เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับ